เสร็จก่อนยิ้มนะยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มให้กันเออเ
นะ อีอ้วน
โอ้ยรอ
ออ ไปต่อยิ้มยิ้ม ทำงานมีความสุขยิ้มมองหน้ากัน
เหี่ยวแถมมือนี่
โอ้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยหรือว่าหรือว่าจะ
เดินยาวเลยก็ได้
ตัดโอเค
ยาว
อ่ะเอาใหม่เออปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ เอ
รอบคุณพ่อครับ
อ คือ พลิกบึบพลิกบึบ
แล้วก็จะวุ่นวายเล็กน้อย
ตักซุปในหม้อในหม้อใส่นิดนึง ยิ้มยิ้มไปหน่อยยิ้มไปหน่อย ไป ค่อยๆไปยื่นน้ำให้
ไงบอ
น้ำจะอายเออ หนึ่งสองสามเออ หยิบผมเซนนาดู ผมแตกแล้วเดี๋ยวว่ารอเด้อุ้ยอันรอแล้วว่ะโอ้ยเป็นจังไง
รอแล้ว
บ่เมื่อยดอกไอ้กับบ่เมื่อยแน่เออซัมนี่นิดเดียว
เอ้ยหิวน้ำเนาะ
ดึงแก้มดึงแก้ม
ยิ้มบาน
เดี๋ยวเดินออกเลย เดี๋ยวค่อยมา
ปึ๊บเปิดทางสแตมเตรียมรับออเดอร์นะ อ่าหั่นสามครั้งบึ๊บ ง่ายๆตอนง่ายๆพัด เอออ่ะใส่ลงไปในกระมังเหมือนสแตมเดินมารับออเดอร์เสร็จแล้วสแตมรับออเดอร์เสร็จแล้ว โอเค เรียบร้อยมา รักกันรักกันเตรียมสวมกอดเตรียมสวมกอดกอดรักกอดค่ะเอ้ยกอดอีกกอดเข้าไปอีกเออออเดอร์มาแล้วหันหันมาหากล้องแน่
เริ่มมาแล้ว
เอาไหม
ไปลูก
เปิดเปิดหน้าออกเยอะๆ
หนู
เอา
เออเอาหวานหวานรักมากอุ้ยแก่งกันนะแก่งกันนะ เอ้ย มาแล้วหนึ่งสองสามยิ้มไปก่อน
เอาเริ่มมาแล้ว
อ่ะเล่นอ่ะหยอกกันสักพักหนึ่งสแตมยิ้มก่อนสแตมยิ้มก่อนอุ้ยอุ้ยอายกระไดโอ้ยบอกปอบมึงเอ้ย ไปหันไปเตรียมของต่อ เออยิ้มยิ้มมีความส
พุ่มกับคุรับพุ่มครับ
ข ยิ้มสแตมหันมานิดนึงสแตมมองมองมองปอเออต่อ เฮ้ยอีปอ อีปอบโอเค
บางเรียกบางเรียกสั่งพวกกลับ
ได้ น้ำค่ะอะไรสั่งไว้เลยนะ ปึ๊บแต่มอง เออกลืนกินกลืนกินกลืนกินเฮ้ยมองเมนูกันเดี๋ยวเพื่อนสิเห็นเฮามองเมนูอีก
กัดปากกันหน่อย
คิดอีกอุ้ยอุ้ยผู้สาวดีกว่าเออ
กัดปาก
หน้าตากามาก
โลกก็เลยซื้อมาได้
เดี๋ยว
คือคราวนี้ขึ้นปุ๊บเดินตามก็คือไข่ปุ๊บก็คือช่วงจังหวะเอาแก้วว่างก็คือ
น้ำค่ะ
เขากินน้ำแล้วก็พ่นลงไปขึ้นเลย
มีอะไรสั่งได้เลยนะคะ
เอาหน้ามาเนี่ย
ยิ้ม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 
เหมือนเหมือนเขาต้องกินน้ำตามแต่ว่ากัน
ใช่ใช่
ไปเลย
แต่เราเป็นอย่างนี้ไงเขาก็ต้องยกเขายังเสียว
ครับ
ได้
ครับ
มันก็สิไหลเอ้ยได้เอาเอาเอา
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action ครับสั่งคิวเลยนะครับ
ไป ช้าช้าสแตมช้าช้าแก้วน้ำไปค่ะแก้วน้ำ ข้าวค่ะเขินเขิน
มาเลย
กินสัดๆโอ้ยเขินยี่เซ็ตกูแท้มือนี่
ปิด
กำลังสิกินเอ้าเอ้ามันยังอืมได้แล้วกูได้แล้วอีนี่เล่นน้ำแล้วอืม
กัดปากกันนะ
กินข้าวต่อกินข้าวต่อกินข้าวต่อ อืม โอเค
ระหว่างพักเบรกครับมาดูผู้กินกับ
ยังไม่พักค่ะกินไปด้วยถ่ายไปด้วย
โอ้ยยังไม่พักเราทั้งกินทั้ง
รวมพลัง
วันนี้คือ อาบน้ำหรือยังครับวันนี้
ยังค่ะ
ยังไม่ได้นอนเลย
แล้วงานอยู่ไหนก่อน
แล้วงานอยู่สกลนครพังโคนครับ
สกลนคร ไดนอตมาฮอนนิตีห้าไทยเจ็ดโมง
เลิศ
สู้ค่ะ
วันนี้ เดี๋ยวปีนี้มีโบนัสแน่นอนครับโทรศัพท์ใหม่
ต้องแล้วล่ะ
โทรศัพท์ใหม่ต้องเข้านะครับบอสบอสต้องได้ยินนะครับ ฝากบอสไปเห็นคลิปนี้ด้วย
ไปค่ะ
กำกับนะครับกำลังบีบงาน ไม่รู้อะไรนี่เมื่อกี้ทำไม หวานหวานทำไม
ผันตัวค่ะผันตัวแล้ว
ย้าย ย้ายมาฝั่งนี้ก็ได้
อุ้ยแมว
อ๋อคันย้อนแม่มันโตนขึ้นไป
เปรี้ยวแล้วครับ
อุ้ยมัน
ยิ้มสวยสวย ปากแก้มพอแล้วส่องส่องกระจกอย่างเดียวเติมปากนิดนึง เติมปาก โอเค พอแล้วไม่เม้มอีกแล้วนะยิ้มยิ้มสวยสวยมองกระจกอย่างเดียวมองกระจกอย่างเดียวสิ อ่า มองหาผู้ชายมาไปเนาะ เออเออเออ เป็นที่อย่างของมันวะนี่ว่ามาเก็บสายเก็บอย่างสายจะบักลาย เก็บเลยเริ่มเก็บเลย
สเต็มดีอมยิ้มเออเขินเฮ้ย นักโทรศัพท์เนาะ
ใส่หัวสักหน่อยในบอสอย่างกับบลู
สวัสดีค่ะ
เห็นเขาเขาไปแล้วเออ ไปแล้วติอ่ะถอดถอดถอด สบายแล้วไม่ได้เห็นอย่างละ
เลิศ
เห็นโทรศัพท์ต่อ
เลิศ
ได้อยู่อ่า ได้เขินอีกเขินอีกหน่อย
สิบ ฟังไหมคะ
โอเค
Action
อันนั้นก็เลยกึมกึมละหิวหิวละฟังนี่ก็หิวหิวละ เออ วันอะไรก็ไม่รู้โหดแม่งเอ้ยหอนกับหอนก็ไม่ยังบุ
อย่างเราใช้ก็ได้
นี่ไหนก็ได้ก้อนนี่นี่ก็ได้ก้อน
อ้าวเฮ้ย ยังวะ สร้างตำรวจแล้วท่านไหนตี
เออมาพูดลุกเลยลุกเลยลุกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึงครับ
มองดูหน่อยในร้านนะ
พูด เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปกินกินนะเว้ย
นี่อย่างก็ครับที่ไปแล้วติครับที่ไปแล้วติอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
แป๊บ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 นึงครับ
โอ้แม่เป็นเป็นเข้ามาเอาเอาไม่ยังไม่ยังเป็นไปเลยยังไปเลยไป เอาเอาเอานั้นไปเอานั้นเอากระดาษไปเขาไปจดจดจดก็ได้วะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ เขียนเลยครับผม
ยังยังกลับขึ้นมาเฮ็ดมาเฮ็ดกระเพรามาเฮ็ดกระเพรา
ตัวนี้ขออีกจานนึงเนี่ยว่านี่ตัวนี้
ตัวนี้โมชั่นขออีกขออีก action
ยิ้มมาก่อนยิ้มมาก่อน
แต้ม
เฮ้ย
เฮ้ย
โมโหเลยเวลหนึ่ง
ศูนย์
โอ๊ย
เวลหนึ่งเวลหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์
โอ๊ย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเออ
ศูนย์ ศูนย์ปล่อยกอดอกเออ
เวลสองเวลสองโมโหหงุดหงิด
นี่ไผนี่
บอลลู
เฮ้ยเอออย่ามา
ไผ
กันยัง
ยุ่ง
ออกมา
ว่าบอลลู
อย่า
นิ้วนิ้วตีนตีน
ผู้ใด
ไม่ไม่ยิ้มไม่ยิ้มไม่
ตีนตีน
ไผ
ยิ้ม
ตีนตีน
กันยังว่าบอลลู
แต้ม
ศูนย์แล้วศูนย์เลยศูนย์เลยศูนย์
โต๊ะอีกสิ
เขย่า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 
เลยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
โทรศัพท์
โทรศัพท์ไปเลย
สติสรวนมากตอนนี้
จะไม่เห็นใช่ไหมฉากโทรศัพท์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เศร้าเศร้า
เบ๊
บึ้ด
เวลหนึ่ง
สองหนึ่ง and action
เวลสองโมโหเวลสองโอ๊ยอย่ามายุ่ง
แต้ม
โอ๊ยอย่ามายุ่ง
อย่ามาโทรศัพท์กู
เดี๋ยวศูนย์เดี๋ยว
โอ๊ย
อย่ามาเอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วมา
เขย่าเขย่าเขย่า
นี่ไผนี่แต้ม
บอลลู
อย่ามายุ่งอย่า
ไผนี่
บอลลูอย่ามายุ่งอย่ามา
มาถามอย่ามา
ก็เป็นสิก็เป็นสิ
ถาม บอลลู
ขยาวขยาวขยาวเค้น
แต้ม
บอลลู
เค้นเค้น
แต้มลูกไผนี่
ไก่ยังมาบอกแล้วว่าบอลลู
ย้อนย้อนย้อนผ่านสายตาย้อนย้อนย้อนผ่านกับเพื่อนย้อน
เอา
เออโทรศัพท์โทรศัพท์
โอ๊ย
คุณหนุ่มดีละปันดุนมวย
เสียใจเสียใจ นี่เก่าแห้ง ปิดถังเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมา เชิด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 จะไปแบบเชิดเชิดนับเงินสักหน่อย
แต้ม จะไปใช้น่ะ
เอาเงินจ้านับนิดนึงนะนี่ใบอย่างนี้
แต้ม
เอาไปหมดเลยไปหมดเลย
แต้
ยัดใส่กระเป๋ายัดใส่กระเป๋า
แต้ม ใบหนึ่งได้ใบหนึ่งจะไปแต้ม
ไปเลย ขึ้นมอไซค์
มอไซค์แล้ว
ไปแล้วปึ๊บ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  ออกถนนใหญ่แล้ว ออกถนนใหญ่ไปแล้วคุณนะ
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม ยิ้มได้อย่างนี้ยิ้มได้ยิ้มเลย
เดี๋ยว ตัด
มีแสบแท้
เบื้องหลังฉากน้ำตาครับ
มองมีมองมี
เบื้องหลังฉากน้ำตา
มีความรู้สึกนิดๆอยู่แต่ว่ามันมันมันไม่แรงอะไรเงี้ย
อืม มันมีความรู้สึก
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต่อไป
แซมถือไปเดี๋ยวแซมถือไปแซมยังไม่
มาแบบพักเลย
ผมลงให้มีน้ำตาย้อย
ได้ได้ได้อยู่เห็นเงาน้ำตา
ทำอารมณ์ด้วยพี่มันจะได้มา
เขาถิ่มกูแล้ว
เปิดเพลงไหม
เขามาสนใจกูแล้ว
กลับมาได้บ่
คือน้ำลายครับ